สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไต้หวันทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นแผนที่ใหม่แผนที่โนมิโนนั่นเองนะครับแผนที่โนมิโนจะอยู่ในโหมดโหมดโหมด Survival นะครับอยู่ตรงนี้นะ โอเค การเล่นของแผนที่นี้นะครับผมก็จะเป็นเหมือนกับการเล่นใน โนมิโนปกติเลยนะก็คือต่อไปเรื่อยๆนะถ้าเขา ลงท้ายด้วยสี่เราก็ต้องต่อด้วยสี่ แต่ถ้าเราไม่มีหมายเลขนั้น เราก็ต้องทอยลูกเต๋าให้ได้หมายเลขนั้นถ้าเราทอยลูกเต๋าไม่ได้หมายเลขนั้นเราก็ต้องเสียเพชรให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับถ้าใครทำให้ตัวโลโน่เนี่ย โนมิโน่เนี่ยหมด ก่อนคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนะครับแล้วก็จะมีไพ่พิเศษด้วยนะเป็นไพ่จ็อกเกอร์กับไพ่ดาวแบบนี้จะสามารถต่อได้ทั้งหมดนะครับ โอเคเราจะลองไปเล่นกันนะ ต้องใช้สามสิบเพชรชนะขั้นต่ำจะได้ห้าสิบสี่เพชรอันนี้คือขั้นต่ำเราสามารถแย่งเพชรจากฝ่ายตรงข้ามได้อีกนะครับ อ่าเจอคนแล้ว อ่านี่นะครับเรามีรูปดาวมาด้วยอันนี้เอาไว้ใช้ในยามคับขันอันนี้เราต้องดูแถบข้างล่างด้วยนะครับมีห้า
My turn.
มีหนึ่ง ห้าตัวแปลว่าเขามีหนึ่งอยู่ อยู่เยอะเลยล่ะ มี ว่างเปล่าหนึ่ง สองตัวแปลว่าว่างเปล่าอยู่กับเขาหนึ่งตัว
My turn.
นะครับ หนึ่งตอนนี้หนึ่งเราเหลือหนึ่งตัวนะเขาเหลือหนึ่งสาม ตัว
My turn.
หกเราหกเราไม่มีเลยหกอยู่กับเขาหมดเลยนะครับ อ้าวเขาออโต้นี่
My turn.
อ่าวางไปสาม สามนี่เขาไม่มีแล้วนะครับสาม สามเห็นไหมเออเขาก็ต้องทอยลูกเต๋าให้ได้สามถ้าเขาทอยเต่าไม่ได้สามเขาต้องจ่ายเพชรให้เราครับ
My turn.
เราก็ไม่มีสามเหมือนกัน อ่ะต่อไปครับ หุยลงหกว่ะหกเราก็ไม่มีอ่ะ
My turn.
หกไหม
Two.
เอาเพชรคืนไปครับ โหห้าห้าเรามีครับ
Game is almost over. Only a few turns left.
อ้าว แพ้เลย
Oh, almost, almost had it.
เนี่ยบางทีอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าแพ้เราก็จะไม่ได้อะไรเลยแล้วก็จะเสียไปสามสิบเพชรด้วย ในตาที่สองนะครับ อ่า เราได้เล่นเป็นคนที่สอง มีว่างเปล่าอยู่หกตัว แปลว่าอยู่กับเขาสี่ตัว เอ้ย อยู่กับเขาสามตัวนะครับ
My turn.
แล้วก็หนึ่งจะอยู่กับเขาอีกหนึ่งตัวนะ เพราะว่าเราไม่มีหนึ่งแล้วตอนนี้
My turn.
เราสามเหลือสามตัว ตอนนี้สามอยู่กับเขาสองตัวเลยนะครับ อ่ะ เอาสองลงไปก่อน สองอยู่กับเขาหนึ่งตัวนะ
My turn.
สาม ตอนนี้สามเราหมดแล้ว สามอยู่กับเขานะครับ
My turn.
ตอนนี้เขาไม่มีการ์ดแบบว่างเปล่าแล้วนะครับ อยู่กับเราหมดเลย
My turn.
อ่า เขาต้องทอลูกเต๋าครับ จ่ายเพชรมา เขามีสี่ไหม เขามีสี่นะครับ สี่อยู่กับเขา สี่อยู่กับเขาหนึ่ง เอ้ย ไม่อยู่ สี่อยู่กับเราครับ เขาต้องจ่ายเพชรมา ตาเรานี่ เขามีหกไหม มีครับ แต่ว่าจบเกมก่อนนะครับ ไอ้นี่เราหมดก่อน เราก็จะได้มาแปดสิบสี่เพชร แปดสิบสี่เพชรนี้ มีห้าสิบสองเพชร บวกกับเพชรที่เราได้มาจากฝ่ายตรงข้ามเมื่อกี้นะครับ ห้าสิบสี่ บวกกับเพชรที่เราได้มาจากฝ่ายตรงข้ามนะครับ มันจำกัดการเล่นแค่สิบตานะแผนที่นี้ ในตาต่อมานะครับ เราก็ได้เล่นเป็นคนแรกนะ หก อยู่กับเราหมดเลย หก อ่า ไอ้แบบนี้ก็สวยติ ฝั่งนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ห้า ห้า มีห้าตัวอยู่กับเราหมดไหม ไม่นะครับ เขาก็มีห้าอยู่ สองตัวอยู่กับเขา
My turn.
อ้าว เราไม่มีหนึ่งอ่ะ เขายังมีหนึ่งอยู่อีกนะครับ แบบนี้คือเราซวยนะครับ ห้าอยู่กับเขา
My turn.
หมดเลยปะนะ สองอยู่กับเขาไหมไหม สองอยู่กับเขาเยอะเลยนะครับ เอ้ย อันนี้ก่อนก็แล้วกันอ่ะ เอ้า เอ้า เอาอันนี้ เอ้า อะไรอ่ะ
My turn.
อะไรของมันเนี่ย อะไรของเกมน่ะ ตอนนี้ว่างเปล่าอยู่กับเราหมดเลยนะครับ สามอยู่กับเขาบ้างไหม อะไรจะรีบร้อนอะไรนักหนานะครับ อ่า ว่างเปล่า ตอนนี้ไม่มีใครมีว่างเปล่าแล้วนะครับ
Two.
จ่ายมา
My turn.
อ้าว
Oh, almost had it.
อ้าว อะไรเนี่ย อ้าว แพ้เฉย อ้าว แพ้ได้ไง แพ้ได้ไงวะ นี่ตอนแรกเรามีเพชรเท่าไหร่นะ ลืมดูนะครับ จะอยากจะได้รู้ว่ามันได้เพชรเท่าไหร่ ถ้าถ้าเราเล่นสิบตาเนี่ย ตานี้เราก็ได้ลงก่อนนะครับ หนึ่งอยู่ โอ้โห เอา เอานี้ลงไปก่อน อ่ะ หก หกอยู่กับเราหมดเลยนะ ตอนนี้ ฝ่ายตรงข้ามไม่มีหกเลยนะ ห้าเราก็ไม่มีว่ะ สามเขามีไหม สามเขามีเยอะมากนะครับ สามเขามีสองตัวนะ ว่างเปล่าเขาก็มีอยู่สองตัว ตอนนี้ สาม สามเขามีอยู่ สี่ตัวนะ เอ้ย สามเขามีอยู่หนึ่งตัว เอ้า เราเอาสองลงเหรอนะ อ่ะ สาม สามเขามีอยู่หนึ่งตัว อ้าว ไอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ กดไปละ อ้าว อะไรวะ ไอ้ตรงเนี้ย ตุ่มอะไร ตุ่มย้อมสีอ่ะเหรอ อะไรเนี่ย โอเค เหมือนเพชรเราจะยุบลงน้อยกว่าเดิมป่ะ สองพันเจ็ดสิบ ช่างมัน ไป ลุย แผนที่นี้มันช่างแปลกๆ น่าจะเอาทองไปไอ้นี่แล้วก็ชนะก็ได้เพชรเนาะ ไม่น่าเอาเพชรมาอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่เหมือนลีกเพชรไง รางวัลอันดับก็ยังเป็นทองอยู่ อันนี้ไปก่อนก็ได้ หนึ่งกับสาม หนึ่งกับสอง เฮ้ย เราไม่มีสองว่ะ สองอยู่ อยู่กับเขาหนึ่งตัว อ่ะ เขาสองหมดแล้วตอนนี้ ห้าอยู่กับเขาไหมไหมหนึ่งสองสาม อุ้ย ห้าอยู่กับเขาสองตัวว่ะ เอาหนึ่งลงไปก่อน ถูกไหมเนี่ย คิดถูกไหมเนี่ย น่าจะเอาห้าลงไปก่อนนะเมื่อกี้ เอาห้าลงไปก่อน เขามีสี่ไหมสี่ อุ้ย สี่ อยู่กับเราหมดปะ สี่อยู่กับเราสาม อยู่กับ อยู่กับเขาสอง หนึ่งเราไม่มีว่ะ สาม อ่ะ หนึ่งเราไม่มีอ่ะหนึ่งอยู่กับเขาหนึ่งตัว
My turn.
ตอนนี้สี่อยู่กับเขาหนึ่งตัวนะครับ เอาไงดีอ่ะ โอ้โห
My turn.
เขารู้
Five.
ไม่มีอ่ะ แพ้แน่เลยอ่ะ แพ้อีกแล้วอะไรวะ เออโดนดัก ไม่มี มันไม่มีอ่ะ หมดแล้วเราแพ้เลย ฉลาด
Oh, almost had it.
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ เห็นไหม หมดเลย หมดเนื้อหมดตัวนะครับ ถ้าเล่นได้ไม่จำกัดนี่ สองพัน เพชรนี่เราก็หมดนะเนี่ย หมดเลยนะครับ สองพัน เพชร ถ้าไม่จำกัดอะ เหมือนมันจะ เอา เอา เอาอะไรนะนะ ไอ้เน็ตฉันก็แรงนะ ฉันว่าเน็ตฉันแรงนะเนี่ย อะไรกัน อะไรกัน วันนี้วันที่สิบสาม อะไร ตาต่อมาครับ อย่างนี้เราค่อนข้างที่จะเล่นยากละ มันต้องใช้แบบไว หก ไม่มีว่ะ หก หก ไม่มีแล้วทำไง เขาวางว่างเปล่า สามอยู่กับเขาหมดเลย สี่เราก็ยังมีอยู่ใช่ไหม สามอยู่กับเขาหนึ่งตัว งั้นถ้าเขาวางสามเราวางสามดักได้นะ ไม่มีหกว่ะ เอา เอาสามดักไปก่อน เขาไม่มีสามใช่ไหม เอ้ย เขามีสามหนึ่งตัว ใช่ใช่ สอง หนึ่งเขาก็มีหนึ่งตัว แต่หกเขามีเยอะมาก ห้าเหลือสี่ สี่ สี่หมดแล้วตอนนี้ เขาต้องวางหกละ เอาแล้วเราแพ้ได้ไงอะ เราแพ้ได้ไง มันอะไรวะ ได้อะไร ได้อะไร หมดแล้วเพชรเนี่ย เพชรจะหมดแล้วเล่นได้เงี้ย เล่นมาหกตาเนี่ย เพชรจะหมดแล้ว ชนะไปกี่ตา ด่านนี้เข้ามานะ ถ้า ถ้าไทยทำเหมือนไต้หวันไม่ ไม่มีใครเล่นหรอก ขาดทุน ย่อยยับ ย่อยยับหมด ขาดทุนย่อยยับ โอเคนะครับ มาอยู่ในตาที่เจ็ด มาเจอกับบอทหรือเปล่า ถ้าแพ้นะ แม่งอะไรวะเล่นยาก และอีไพ่ อี อี อีจ็อกเกอร์น่ะ มันอยู่ไหน มันมีหรือเปล่า อีจ็อกเกอร์น่ะ เขาไม่มีว่างเปล่าเลยนะ วางดักไปก่อนว่างเปล่า สองเรา เอ้า อะไรนะตาใคร เมื่อมาขึ้นอยู่ตรงเรา สาม สามน่าจะอยู่ตรงเขา กี่อันเนี่ย สองอันนะครับ สามอยู่กับเขาสองอัน หกอยู่กับเราหมดเลย อ่า เขาไม่มีละ เอ้ย ว่างเปล่า เออ เขาไม่มีละ อันนี้คือแพ้บ่อยแล้วเกมมันจับมาให้เจอบอทหรือเปล่าวะ เออ อาจจะใช่นะครับ นะถ้าเจอเขาไม่มีแบบเนี้ย เราพยายามวางต่อให้มันไม่มีต่อไปเรื่อยๆ สี่เขามีว่ะสี่ แต่ก็ต้องวาง หนึ่งเราก็มีเนี่ย เออ หมดแล้วนะ สอง เธอไม่มีสอง ฉันรู้ ฉันก็ไม่มี ยูวิน
I'm a massive investment.
อันเนี้ยชนะก็คือฝ่ายตรงข้ามเขาไม่มีเลขแล้ว ก็กลับมาเป็น สองพันสี่สิบ เพชร อ่ะ ตาที่แปด ถ้าเล่นสิบตา เพชรจะเหลือเท่าไหร่ ก็ตานี้ได้เล่นคนแรกนะ ไอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ่ะ เขาแนะนำหรือยังไง หนึ่ง อุ้ย ห้า ห้ามีเยอะ ห้าอยู่กับเขาสองตัว อยู่กับเขาหนึ่งตัวและห้า สอง สองอยู่กับเขาสามตัวเลย งั้น เอ้า อะไรนะ หก หกเรามีอยู่ นี่ วางไปก่อน หก อ่ะ เขาวางหกไปแล้ว อ่ะ หนึ่ง หนึ่งเรามีต่อนะ เหมือนหนึ่งจะยังไม่หมด อ้าวอะไรล่ะนะ โอ้ยเร็วเกิน แพ้แน่เลยว่ะ อ้าวห้าวางไป ตอนนี้ห้าไม่เหลือ อะไรอ่ะ หมดแล้วแพ้แล้ว หมดมันจะแพ้ก็แพ้
Almost had it.
พอพอพอนะครับ พอพอ พอเลย หมดแล้วเพชร หมด ใจ โห ด่านกินเพชร ใครบอกเอาใจใส่ฟาร์ม เอาใจหาอะไรวะ หมดแล้วเนี่ยเพชรเนี่ย หมด พอพอ ครับผม มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หมดอ่ะ มา สองพันสิบแปด เพชร ทำไมเหลือแค่นี้ โอเค ก็จะมาคลิป คลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว